ศิลปะเรเนซองส์เกิดขึ้นเมื่อ พ.ศ. 1940 ถึง พ.ศ. 2140 คำว่าเรเนซองส์ หมายถึง การเกิดใหม่ ซึ่งเป็นการระลึกถึงศิลปะกรีกและโรมันในอดีต ซึ่งเคยรุ่งเรืองให้กลับมาอีก ศิลปะเรเนซองส์ไม่ใช่การลอกเลียนแบบจากอดีต แต่เป็นยุคสมัยแห่งการเน้นความสำคัญของลักษณะเฉพาะบุคคล มีความสนใจลักษณะภายนอกของมนุษย์และธรรมชาติเป็นแบบที่มีเหตุผลทางศีลธรรม ก่อให้เกิดความกระตือรือร้นในการค้นหาข้อมูลความรู้ทางวิทยาศาสตร์และวิทยาศาสตร์แขนงต่างๆ ซึ่งอาจเรียกได้ว่าเป็นสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยา โดยมีรากฐานมาจากประเทศอิตาลี และแพร่ขยายไปยังดินแดนต่างๆในยุโรป สมัยฟื้นฟูศิลปวิทยา ฝรั่งเศสเรียกว่า เรเนซองส์ อิตาลีเรียกว่า รินาซิเมนโต เรเนซองส์เป็นช่วงเวลาที่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมในทวีปยุโรป ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมยุคใหม่ สมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาเป็นการเคลื่อนไหวทางวัฒนธรรมที่กินเวลาตั้งแต่ราวคริสตศักราชที่14 ถึง 17 ประกอบด้วยการเปลี่ยนแปลงทางวรรณกรรม วิทยาศาสตร์ ศิลปะ ศาสนาและการเมือง การฟื้นฟูการศึกษาโดยอาศัยผลงานคลาสสิก การพัฒนาจิตรกรรม และการปฏิรูปการศึกษาอย่างค่อยเป็นค่อยไป
ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาในประเทศอิตาลี ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาอิตาลี หรือ ยุคเรอเนซองส์ ตรงกับสมัยอยุธยาของไทยเรา เป็นยุคที่มีผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะการสร้างโรงละคร การวางรูปเวที การจัดวางฉาก การประพันธ์บท และการจัดการแสดงละคร บทละครยุคนี้มีทั้งละครคอเมดี ละครแทรเจดี ซึ่งได้รับอิทธิพลจากละครโรมัน 1 ละครคอเมดี ละครคอเมดีเป็นละครที่ให้ความรู้สึกตลกขบขัน เพราะความบกพร่องของมนุษย์เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยนั้น ซึ่งเกี่ยวกับการเมือง สงคราม และสันติภาพ ทัศนะเกี่ยวกับศิลปะในแง่ต่างๆ การโจมตีหรือเสียดสีตัวบุคคล คอเมดีเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นใหม่มากกว่านำมาจากตำนานเช่น แทรเจดี 2 ละครแทรเจดี ละครแทรเจดีของกรีก แสดงให้เห็นชีวิตตัวละครตัวเอกที่มีความน่ายกย่องสรรเสริญ แต่ต้องดิ้นรนต่อสู้กับอำนาจของชะตากรรมซึ่งเทพเจ้าผู้เป็นผู้ลิขิต แม้ว่าในที่สุดจะต้องพ่ายแพ้และประสบหายนะ แต่ความพ่ายแพ้ที่ดิ้นรนต่อสู้ถึงที่สุดแล้ว เรื่องราวของละครกรีกยุคแรกๆ เป็นการสรรเสริญและเล่าเรื่องราวเทพเจ้า โดยมักนำโครงเรื่องมาจากมหากาพย์อีเลียดและโอดิสซี
รูปแบบละครในยุคเรอเนซองส์นี้ ส่วนใหญ่จัดการแสดงเพียงฉากเดียว แต่เป็นฉากที่ใหญ่โตมโหฬาร วิจิตรพิสดาร การแต่งกายหรูหรา มีขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่ และมีเหตุการณ์มหัศจรรย์เกิดขึ้น ด้วยเหตุนี้จึงเกิดรูปแบบการแสดงที่สนองความต้องการด้านนี้สองประการคือ การแสดงสลับฉาก ที่เรียกว่า อินเตอร์เมซซี และโอเปร่า
อินเตอร์เมซซีเป็นการแสดงสลับฉาก มักเป็นเรื่องราวจากตำนานกรีกและโรมัน ซึ่งมีปรากฏการณ์ที่ต้องใช้เทคนิคพิเศษเข้าช่วย เช่น เฮอร์คิวลิสเดินทางไปนรก หรือเปอร์ซิอุสขี่ม้าเหาะไปต่อสู้กับปีศาจทะเล เป็นต้น มีการใช้ดนตรีและระบำเป็นส่วนประกอบสำคัญ การแสดงสลับฉากนี้อาจอยู่เป็นเอกเทศหรือไม่เกี่ยวกับละครที่แสดงอยู่ก็ได้ โอเปร่า คือการรวมเอาดนตรี การขับร้อง และระบำเข้ามาในเรื่องราวที่ผูกขึ้นเป็นละคร โอเปร่านั้นเป็นที่นิยมในการจัดฉากหรูหรา เหตุการณ์มหัศจรรย์ที่ต้องใช้เทคนิคพิเศษอยู่ด้วย ในรูปแบบใหม่นี้เป็นที่นิยมทั่วอิตาลี และแพร่สะพัดไปทั่วยุโรปอย่างรวดเร็ว ละครโอเปร่านี้เองที่ส่งอิทธิพลมาถึงละครดึกดำบรรพ์ของไทยในสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นผู้เขียน
ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการในประเทศอังกฤษ คริสตศตวรรษที่16 ถึงต้น17 ละครในยุคนี้เติบโตที่สุดในประเทศอังกฤษ เนื่องจากได้รับการสนับสนุนจากสมเด็จพระราชินีเอลิซาเบธที่หนึ่ง โดยเป็นการละครที่ได้รับอิทธิพลจากนักเขียนบทละครโรมันเช่น เซเนกา กล่าวคือ ลักษณะการมีห้าองก์และแก่นเรื่องความพยาบาทและการแก้แค้น รวมทั้งการปรากฏตัวของวิญญาณ คริสโตเฟอร์ มาร์โลว์ คริสต์ศักราช 1564 ถึง 1593 เขียนโศกนาฏกรรมเช่น เดอะ ทราจิคัล ฮอสตอรี่ ออฟ ด็อกเตอร์ ฟอลตัส จากตำนานของเยอรมัน เป็นเรื่องของชายฟอลตัสที่ขายวิญญาณให้พญามารแลกกับอำนาจเหนือมนุษย์เป็นเวลา 24 ปี
วิลเลียม เชกสเปียร์ ค.ศ. 1564 ถึง 1616 มีผลงานบทละครหลายประเภท รวม 37 เรื่อง ในเวลาเพียง 25 ปี เช่น โรเมโอและจูเลียต แฮมเล็ต เวนิส วานิช เบน จอห์นสัน ค.ศ. 1572 ถึง 1637 นักเขียนบทละครสุขนาฏกรรมในลักษณะคอมเมดี้ฟอร์ฮิวเมอรัส หรือละครตลกแบบสมจริง สร้างมุกตลกจากพฤติกรรมของมนุษย์